สวัสดีครับ วันนี้ก็ เดินทางมาเก็บมะม่วงให้ท่านแม่นะครับ แม่เขาจะเอาเก็บมะม่วงไปขายหน้าบ้านครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูครับ ลูกนี้นะครับ เห็นไหมครับ สุกปะก้อเลยนะครับ เหลืองน่ากินเลยนะครับ ก็จะเด็ดเลยนะครับ นี่ครับ สุกปะก้อเหลืองเลยนะครับมะม่วงที่สวนนะครับ อันนี้ก็จะมาไล่เก็บดูนะครับ ก็จะโละต้นเลยนะครับ ก็ อันไหนที่พอจะเก็บได้ผมก็จะเก็บเลยนะครับ ปีนี้มะม่วงลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ มีผลผลิตค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ ก็มาดูต้นนี้ครับ ต้นเล็กนะครับ อันนี้ครับสุกปะตะกร้อเหลืองสวยเลยนะครับ ก็เด็ดนะครับ เด็ดขั้วนะครับ ถ้าผมเก็บมะม่วงนะครับ ในส่วนผมก็จะเด็ดช่วงนี้นะครับ ก็คือขั้วของมันเลยนะครับขั้วตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขาได้แตกยอดต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ดูครับลูก ระโยระยาเลยครับ แต่ผมจะเลือกเอาแค่สุกๆปะก้อ ไว้ก่อนนะครับเพราะพอดีลูกค้า สั่งแบบ สุกปะตะก้อนะครับ ก็เลยจะเลือกเก็บ อันที่ยังไม่สุกก็จะปล่อยคาต้นไว้ก่อน โอเคครับ มาดูต้นต่อ